มาครับวันนี้ผมจะมา solo rank ให้ดูนะครับ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะ นี่ผมอยู่ในระดับ Conqueror 1ดาวนะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ไปไหนสักที ไปเราไปดูกันครับว่าได้เล่นตำแหน่งอะไรนะครับ กดไม่ทันเลยครับ จังหวะนี้ เขากดได้ไวมากเลยนะ carry คงต้องได้เล่น support แล้วครับจังหวะนี้ เห็นรอบเล่น mage แล้วไม่กล้ากดให้เลยนะครับ แต่ก็ต้องตามหน้าที่นะครับ ตามตำแหน่งที่เราได้รับนะเพราะขอมาก่อนก็ต้องให้เขาก่อนนะ ฝั่งตรงข้าม roam เป็นอลิสนะครับ CC ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฝั่งตรงข้าม ว่าเกมนี้ผมจะเอาแรดมาเล่นนะครับ เอาแรดมาเป็น support นะ เราตัดเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ทันไรเลยก็อวยพรกันซะละอันเลน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาครับเราเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเล่นเป็น support อย่าลืมออกของ support มาด้วยนะครับ บางคนลืมเปลี่ยนนะชินแล้วก็ออกรองเท้ามานะครับ มาโซนตรงกลางกันก่อนเลยครับ จังหวะนี้เข้าล็อกพอดีครับรอเลี้ยวไม่ได้กลับแน่นอน ดันกลับสักรอบหนึ่งเรียบร้อยไหม first blood ไปโอ้โหสวยงามมาก
An ally has been defeated.
อลิสไม่ออกมาเลย เอลซูเอลซูเอลซูจะรอดไหมเนี่ยเอลซู พี่มาแล้วนะเอลซู คิกซี่เขาดักอยู่ตรงนู้นนะไม่รู้ว่าเขาจะเติมเราหรือเปล่านะ คิกซี่ไม่เติมอ้าวซวยเลยเรียบร้อย ลืมไปครับว่าเป็น mage 200กว่าตาเขาน่าจะคำนวณแผนการไม่ถูกนะครับ นะครับ ต่อครับ sup เปิด map ครับ เปิด map แล้วก็รับตีนฮะแล้วก็ตาย เหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลยคล้ายๆกันเลยครับเนี่ย กะลาดมังกรแต่โดนเขาลาดกลับนะครับลาดตัวเราไปด้วยเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เล่น sup ก็แบบนี้แหละครับแต่อาจจะผิดที่ผมด้วยแหละที่เอาแรดมา sup นะ ตัวหนาๆมันก็มีนะไม่เอามา sup แต่ผมก็ยังมั่นใจนะครับว่า แรดเนี่ยเอามาเป็น support ได้ในบางเกมนะ เพราะวันนี้ผมเห็นแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นอลิสก็ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะครับ ว่าไงครับลอเลี้ยว ยังไงครับซักไฟไหมครับลอเลี้ยวโอ้ยแรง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  โอ้ยแรงจัดเลย มาดิครับมาดิครับ ยังไงครับ มันสู้ว่ะมันสู้ว่ะถ่ายกลับ ulti มันหลุดนะครับเหมือนเขากด skill 2พอดีนะมันก็เลยไม่ติดหรือเปล่ามองไม่ทันเหมือนกันนะครับ อ้าวจังหวะนี้มูราดส่งกลับบ้านโดยไม่ต้อง warp กลับนะ โอเคของ sup เรามาแล้ว อุ้ยอุ้ย อยู่กันเยอะเชียร์ เมื่อกี้ไม่มี flicker นี่ตายนะครับเนี่ย ยังไงครับแวนแวนสาวไปแวน ได้คู่นะครับ
กำลังถูกส่งออกไป
โอเคเอาป้อมมาเลย น่าจะได้ป้อมล่างอยู่นะครับ เปิดตาเรามาแล้วฮะ รอเลี้ยวเอาอีกเปล่ารอเลี้ยว รอเลี้ยวไม่เอานะฮะ หรือ step การเล่นมวยของผมแล้วไม่กล้าเข้านะ เขาน่าจะรอแก้แค้นเราอยู่แหละเพราะเราไป first blood เขาไว้นะครับ เห็นลิงแวบๆอยู่ข้างบนนะครับเปิดตาจัดไปเลยครับ นี่ไงครับ ยกไปหนึ่งทีแต่ยกไม่โดนลิงนะเสียดายมากเลยครับ เอาหมัดไปกินก่อนเรียบร้อย คิกซี่เราเคลียร์ creep ดูด้านล่างนะครับน่าสงสารลืมเลยนะครับแล้วโดนลุมด้วย2คน แวนบอกให้ออกล้าง แล้วตอนนี้เรายืนคู่กับทาร่านะครับออกล้างมามันไม่ได้ช่วยอะไรเราเท่าไหร่นะครับ ออกเปิดตาเลยครับเผื่อลิงเข้ามาจะได้กันเขาได้นะ ช่วยตีมังกร ตอดมาให้ครับครึ่งหลอดแล้วครับอันนี้น่าจะได้ป้อมอยู่นะครับตอดเข้าไปเยอะละ เขาน่าจะไม่กล้าเข้านะ เข้ามาใกล้แล้วก็ใส่หมัดไปครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงกลางหน่อยนะครับไปเริ่มไปดันกลางว่าเปิดตาหาลิงเลยฮะน่าอยู่แถวนี้แหละคือแวบๆนะเรียบร้อยพิกซี่เร็วพิกซี่เร็ว เร็วช่วยหน่อยแล้วโอเค อุ้ยรอเลี้ยวอุ้ยรอเลี้ยวแรงอุ้ยพิกซี่ยกสวย ยังไงต่อครับ มีเสียงแมวร้องด้วยไม่ต้องตกใจนะ พิกซี่เราตายครับแต่เราก็ได้รอเลี้ยวมาครับเป็น double kill ของแรดไปนะครับ ยังหมัดไหมเพื่อน ไม่ไหวแล้วนะ คือ ulti อีกทีนึงเรียบร้อยพอแล้วครับพอแล้วครับ จะโดนเอลซูซูมมานี่ ตายเลยนะครับเนี่ยเม็ดเดียวเนี่ยจอดเลยนะเลือดแค่เนี้ย ไปครับเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ อุ้ยเอลซูยิงทีนึงข้อหนึ่งเลยนะบางทีก็2ข้อนะ ไม่กล้าเข้าเลยเอาแต่เพื่อนเข้าแล้วครับยังไงครับจังหวะนี้ ต่อยไปก่อน ยก มัน skill 2หลบเรานะครับ ulti อันนี้คือป้อมตีเรานะเรียบร้อย เกือบตายก่อนนะถ้าเปิดป้อมไม่ตีเรานะ ป้อมไม่ตีเรานะเราเรียกน่าจะตายก่อนนะ เสียดายมากเลยช็อตนี้ โอเคเสียดายไปก็เท่านั้นครับเริ่มเล่นกันใหม่ ไม่ค่อยมีใครกล้าจะเข้านะเห็นไหมครับมวยโซนดีๆนะใช้ damage เป็นตัวเกาะกำบังเพื่อนนะครับยังไงครับคาร่าเรียบร้อยไหมเรียบร้อยลิงยังไงครับ โดนเปิดตาไปเลยครับเรียบร้อย จบได้ไหมครับเนี่ยจังหวะนี้น่าจะยังไม่ได้นะครับ เราพยายามโซนอยู่แถวนี้ก่อนนะฮะปึ๊บอ้าว โหเรียบร้อยครับรอเลี้ยวเราหลบ skill เราได้ครับแต่ว่า skill เรามันถลำไปโดนเอลสูนะ แต่ก็ได้เป็น double kill ไปครับสวยงามไปจังหวะนี้ ทาร่ามาเพื่อนถอยดีกว่าเพื่อนโอ้โหจังหวะนี้ ผมบอกเลยว่าถ้าคนอื่นเล่นนะ ถ้าเห็น carry แบบ ตรงแบบยื้อๆไม่ยอมกลับเงี้ยกลับเองนะครับไม่งั้นตายคู่ ผมนี่ชอบใจอ่อนเอาหูเรียบร้อยเต็มเลย โอ้มันใส่ skill ใส่ผมหมดเลยว่ะ ยังไงครับจังหวะนี้ลิงโผล่มาโดนต่อยไปหนึ่งหมัด ตายไปสี่นะฝั่งตรงข้ามน่าจะจบเกมไปแล้วครับจังหวะนี้ ไปครับจบเกมเพื่อนโอเค ได้อยู่มั้งคีปพออยู่แหละเลือดได้อยู่โอเค เกือบตาย แล้วก็จบ ไปเราไปดูสกอร์กับ damage ครับ มาดูกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่นะ ใส่อัดหน้าจอนะครับมันจะค้างๆช้าๆหน่อยนะ ขึ้นเป็น2ดาวแล้วครับ เดี๋ยวก็ลงนะเล่นๆแป๊บนึงเดี๋ยวก็กลับมา Commander เหมือนเดิมนะ เราได้เป็น MVP ด้วยนะ ได้ MVP แหละได้เหรียญค่าเยอะ เท่เลยทีนี้ ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเชียว ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ห้ามนะครับถ้าแบบถนัดจริงๆเอามาเล่นได้ถ้าเราคิดว่าเราจะช่วยทำให้ทีมชนะได้หยิบมาเล่นเลยตอนแรกมันอาจจะโดนด่าหน่อย แต่ถ้าเราโชว์ฝีมือให้เพื่อนเห็นแล้วสักพักหนึ่งแต่เพื่อนก็เงียบไปเองนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายจุ๊บๆ